กด subscribe กดแจ้งเตือน กดไลค์ให้ตัวเนอร์ขอบคุณเจ้า สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Miso Studio นะคะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ Grab ในส่วนของใครที่อยากจะได้สินค้าเกี่ยวกับเครื่องใช้สำนักงาน พวกกระดาษปากกาดินสอแอป Grab ค่ะ เข้าไปเสร็จเราก็เลือก ร้านค้า เลือก Officemate ที่จริงมันก็มีหลายอันนะ แต่วันนี้เราจะแนะนำซื้อหมึกซื้อปากกาซื้อเครื่องใช้ไม้สอย เกี่ยวกับสำนักสำนักงานที่ตรงนี้ อันนี้คือแอดมินอยู่เชียงใหม่นะคะ ก็จะขึ้นว่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตกับเชียงใหม่เซ็นทรัลเฟส แล้วก็กดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เจอเลยค่ะ ปากกา แม็กกระดาษ ปลั๊กฟงปลั๊กไฟ กระดาษต่อเนื่อง เจลล้างมือก็มีนะคะ นี่ค่ะ หมึกต่างๆแหมสมมติว่าวันนี้ สมมติว่าวันนี้เราจะซื้อ โอ้มีเยอะเลย อืมสมมติว่าวันนี้เราจะซื้อหมึก หมึก Brother ที เอ็น เออไม่เอา เอาดัมดีกว่า เอาดัม ที เอ็น พันเราก็บวกเข้าไปค่ะ แล้วก็ดูที่รายการ เขาก็จะบอกว่าใช้วิธีจัดส่งแบบไร้การสัมผัส เพื่อความปลอดภัยรับทราบ เนี่ยค่ะ ตอนนี้คือเราอยู่ใกล้ Office Mate ตรงนี้ ส่งฟรีนะคะ เห็นไหมคะ โปรโมชั่น เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เมื่อซื้อ สองร้อย บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ คุ้มมากเลย อันนี้เมื่อซื้อ สี่ร้อย บาท ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อันนี้คือโปรของแต่ละคนแต่ละ user จะไม่เหมือนกันนะคะ สมมติว่าเราเลือกนี่ นี่ อ่า เห็นไหมคะ ถูกลงจาก หกร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเรากดสั่งซื้อ หมายความว่าเป็นเงินสดหรือว่าเปลี่ยนการชำระเงิน การชำระเงินก็มีหลายแบบแล้วแต่ว่าเราแอดเข้าไปนะคะ บัตรเครดิตก็ได้ อันนี้รวมทั้งหมดแล้วเราก็กดสั่งซื้อ
เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็รอให้ Grab มาส่งนะคะ ถ้ามีคำถามสอบถามเพิ่มเติมทิ้งคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ